สวัสดีครับ วันนี้นำข้อสอบ โอเน็ต เรื่องของพันธะเคมีมาฝากกันครับ ไปดูกันเลยครับ สารประกอบไอออนิก A B C D และ E เกิดจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างไอออนบวกและไอออนลบ จากข้อมูลอัตราส่วนการรวมตัวของไอออนบวกต่อไอออนลบที่ทำให้เกิดสารประกอบไอออนิกในข้อใดถูกต้อง การรวมตัวกันของไอออนบวกและไอออนลบครับ จะต้องรวมตัวแล้วทำให้ภาพรวมนั้นมีประจุกลายเป็นศูนย์ครับ นั่นหมายความว่าการรวมตัวกันจะต้องคำนึงถึงอัตราส่วนของไอออนบวกและไอออนลบด้วย ยกตัวอย่างเช่น สารประกอบ A มีโซเดียมไอออนบวกหนึ่งและไนเตรตไอออนลบหนึ่งครับ ประจุสองประจุนี้บวกหนึ่งและลบหนึ่งพอมาเจอกันครับ สองประจุนี้สามารถรวมตัวกันแล้วทำให้มีความเป็นกลางทางไฟฟ้า หรือประจุกลายเป็นศูนย์นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ไอออนบวกต่อไอออนลบก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง B ครับ อลูมิเนียมสามบวกและซัลไฟด์สองลบครับ จะทำยังไงก็ได้ให้ประจุรวมแล้วกลายเป็นศูนย์ครับสามบวกกับสองลบรวมกันได้เป็นหนึ่งบวกใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วเราจะใช้วิธีการเพิ่มจำนวนครับ หากเราลองเพิ่มจำนวนเราจะพบว่าเราใช้อลูมิเนียมสองไอออน และเราใช้ซัลไฟด์สามไอออน เราจะพบว่าอลูมิเนียมจะกลายเป็นหกบวก และซัลไฟด์จะกลายเป็นหกลบหกบวกและหกลบรวมกันแล้วกลายเป็นศูนย์นั่นเองครับ สาร C แอมโมเนียมไอออนบวกหนึ่งซัลเฟตไอออนสองลบ ข้อ C นี้ต้องใช้อัตราส่วนเท่าไหร่กันครับ คำตอบคือ ถูกต้องแล้วครับ นั่นก็คือสองต่อหนึ่งนั่นเอง สาร D ครับ แมกนีเซียมไอออนสองบวก และฟอสเฟตไอออนสามลบครับ ข้อนี้ใช้อัตราส่วนสามต่อสองครับ และสาร E ครับ แคลเซียมสองบวก และคลอไรด์ไอออนหนึ่งลบ อัตราส่วนคือหนึ่งต่อสองครับ เรามาดู choice ซิว่าข้อไหนถูกต้องครับ สาร A หนึ่งต่อสาม ผิด สาร B สามต่อสอง ผิด สาร C สองต่อหนึ่ง ถูกกาเลยครับ ข้อสามครับ ส่วนสาร D ผิดและสาร E ผิด ข้อนี้เฉลยข้อที่สามนะครับ